มาเล่น map แนว Skibidi นะครับทุกคนเราจะมาเล่น map แนว Skibidi Toilet นี่ แล้วผมก็จะ โอเค เลือกตัวละครก่อน เฮ้ย เกมอัปเดตใหม่เหรอ มีตัวนี้ด้วยเหรอ ตอนแรกจำไม่ได้ว่ามีนะ อ๋อ Mech Cameraman พลังเยอะเหลือเกิน rocket ไฟ Hello this สวัสดีนี่คืออะไรนะกรุณากำจัดทุกคนที่คุณเห็นอาหาร ปล่อยให้ผมได้ยิงบ้างดิ ตำตำตำตุ่มตามตามไปหนึ่งที stun charge อันนี้คือสามารถ stun ได้ใช่ไหม ส่วนนี้ต่อต้าน เอือคุณอยู่ใกล้ขนาดนี้ คุณจะ respawn ขึ้นต่อไป เนี่ย Titan Speaker อันนี้ Titan TV Man เขียว โอ้ยใครมาปล่อยอะไรแถวนี้น่ะ เสียงดัง เสียงดังนิดอันนี้ต้องมี game pass ต้องมี game pass ต้องใช้ตานี้หายังไงอ่ะนะ ตัวอะไรดี เอาเป็นตัวนี้ ตึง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 โซน่าสตาร์ฟาปืนนี่โซนิกช็อคเวฟปืน สตูม ปู สตูม Shockwave ตึมตึมตึมไม่มีใครเข้าใกล้ผมได้ ตึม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  เออ คุณโอเคข้างล่างนั้นไหม คืออะไร อ๋อ มีด ทำสิ ไอตัวนี้น่ะนะที่มันอยู่หน้าปกคลิป ที่มันอยู่หน้าปกเกม เดินอย่างช้า ตุง ตายแล้ว ความพยายามที่กล้าหาญจริงๆ ทำไมมันมีหลาย ความพยายามที่กล้าหาญจริงๆ แล้วก็มีลูกกล่อง แล้วทำไมผมไม่ฟื้นสักทีอะ อย่าบอกนะผมตายเลยตาย อย่าบอกว่าผมตายเลย อ๋อเนี่ยฟื้นได้อยู่ <coughs> ฮาเตอร์ใช้ตัวละครแล้วตังค์หายเหรอ